บ้านฟ้าคำว่าบ้านแดงคำว่าบ้านใบไม้หรือว่าอะไรก็ตามแต่อะค่ะ เราไม่สามารถทำได้แล้วนะ บอกแล้วว่า AI อะไม่ใช่เป็นแค่ระบบ ไม่ได้เป็นแค่ตัวกรอง เอ้ย AI อะเป็นระบบเป็นตัวกรอง แต่ว่ามีคนที่เขามาดูอีกรอบนึงหลังจากที่ EAI อีตัวกรองต่างๆ เหล่านี้เขากรองข้อมูลไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย อ่ะ พอคนมาดูปุ๊บ อ่ะ อันนี้เอาคนออกนอกแพลตฟอร์มนี่ว่า เขาก็จะทำให้เราอ่ะผิดกฎนโยบายเลย ทุกคน น่ากลัวมาก ฉะนั้นนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือ ไปดูหน้าโปรไฟล์ของเรา ว่าตอนนี้ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของเราอะเราได้ใส่แพลตฟอร์มอื่นอยู่หรือเปล่า อ่ะ ถ้าใส่อยู่ให้ไปเอาออกเปลี่ยนเป็นลิงก์เว็บไซต์ ถ้าเป็นลิงก์เว็บไซต์อะไรก็ได้ที่ไม่ได้เกี่ยวกับอีคอมเมิร์ซได้หมดเลย หรือว่าจะเป็น